สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้เอสเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด CZ นัดเดียว เป็นทรง รอยัล457 นะครับ พร้อมแกะลายเช็คเกอร์ หน้าหลัง ใส่ชุด CZ นัดเดียว เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ พร้อมครอบไก่อลูสีดำ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.